แกรมนะคะของ Formula Smartbiz สามหกหก นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ Feature นะคะ OCR scan ภาพใบกำกับภาษีซื้อสดนะคะ แทนการคีย์ด้วยมือนะคะ เป็น Feature ที่ล้ำๆและน่าสนใจด้วย อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้ว ก็ไปที่ระบบซื้อนะคะ เลือกซื้อสดนะคะ หลังจากนั้นเราจะเห็นปุ่มเป็น OCR นะคะ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเรากดเพิ่มนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกเอกสารนะคะ ไปอัปโหลดบิลซื้อที่เราเตรียมไว้นะคะ กดเลือกเอกสารก่อนก็จะเป็น โอเคค่ะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะแล้วข้อมูลก็จะขึ้นมาเป็นใบเสร็จที่เราเลือกนะคะ สถานะจะเป็น เวส OCR หรือกำลังดำเนินการอยู่นะคะ เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากที่ สถานะเปลี่ยนนะคะ เป็น Wait Confirm OCR แล้วก็คือกำลังดำเนินการนะคะ เราคลิกเข้าไปดูข้อมูลสักนิดนึงว่าถูกต้องตรงตามบิลที่เราซื้อไหมนะคะ ก็จะมีชื่อผู้จัดจำหน่ายถูกต้องนะคะ จำนวนสินค้าที่เราสั่งซื้อไปนะคะ ยอดเงิน โอเค กดบันทึกนะคะ หลังจากนั้น สถานะจะเปลี่ยนเป็นกำลังดำเนินการ เราไปคลิก แถบขวามือนะคะ สามจุดตรงนี้เลือกสร้างเอกสารนะคะ ค่ะ ดูข้อมูลสักนิดนึงค่ะ โอเค ถูกต้องตรงกัน เรากดบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นเป็นสถานะสำเร็จนะคะ ใบเสร็จตัวนี้สร้างด้วย OCR เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรากดไปที่บิลซื้อสดก็จะขึ้นสถานะเป็นสำเร็จนะคะ นี้เราก็ไปดูเราก็สามารถที่จะพิมพ์นะคะ เป็นใบเสร็จ เป็นใบสั่งซื้อที่เรา นี่ขออนุญาตพิมพ์เป็น บันทึกเรียบร้อยค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ